สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะ กับกองของเล่นของเรานะคะ นี่กองของเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีหมาน้อย มีก็อตซิลล่านะคะนี่ ขอเสียงก็อตซิลล่าหน่อยค่ะ ก็อตซิลล่าเดินนะคะนี่ The Hulk ค่ะ โอ้ ควาย ช้าง ม้า King Kong ช้างสีเงิน วัวนมนะคะนี่ ช้าง mammoth ไดโนเสาร์สองหัว ก็มีนะคะนี่ โอ้โห น้องหมา นู่น มีควายสีเขียว มีจระเข้ ไดโนเสาร์คอยาว หรือว่าไดโนเสาร์ T-rex กินพืชหรือเปล่า ไดโนเสาร์กินพืช มีหมูสองตัว หมูอุดอูดนะคะ แล้วก็มีไดโนเสาร์ นะคะ ไดโนเสาร์เลโก้นะคะนี่ พี่วัว วัวมีกระดิ่งด้วยนะคะนี่ ไดโนเสาร์สองหัว นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ไดโนเสาร์ T-rex โอ้ อันนี้พ่นไฟได้ค่ะ ม้าลาย <laughs> มาขาไม่ค่อยดีค่ะ หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ